สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับวันนี้มาพบกับระบบเทรดทองคำ Timeframe 5 นาทีนะครับ อันนี้เป็น Timeframe M5 เนาะ นะครับ วันนี้ indicator มีอยู่ 3 ตัว มีอยู่ 2 ตัวขออภัยนะครับ เส้นด้านบนเนี่ย ทั้งเส้นสีเขียวแดงแล้วก็เส้นสีฟ้าเนี่ย เขาเรียกว่า MA Slope MA Slope นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะคลิปด้านล่างแปะลิงก์ด้านล่างให้โหลดนะครับด้านล่างเนี่ย เป็น MACD นะครับ MACD DLC นะครับก็จะมีให้โหลดทั่วไปเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้โหลดด้านล่างแล้วกันถ้าใครหาไม่เจอเนาะนะครับทีนี้ ระบบเทรดตามเทรนตัวนี้เนี่ยดูยังไง ขอซูมเข้าไปนิดนึง นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาดูเนี่ยดูด้านบนก่อน นะครับ MA slope ตัวนี้นะครับ เป็นค่า 5 โอเคนะครับ แล้ว MA slope เส้นนี้เส้นสีฟ้าเนี่ย เป็นค่า 100โอเคนะครับ เส้นด้านบนเนี่ยเป็นเส้น 5 เส้นด้านล่างเส้นสีฟ้าเป็นค่า 100ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นค่า 100 เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตัวนี้เป็น 100เนาะ แล้วก็ MA slope อีกเส้นเนี้ย เป็นค่า 5เนี่ยตัวนี้นะครับ method เป็น simple นะครับ แต่ว่าพวกนี้เนี่ย เทรดยังไงก็เทรดตามสีเส้นนะครับ ตามสียังไงครับเส้นด้านบนดูเป็นหลักเนาะ ถ้าสีเขียวอย่างเงี้ย เส้นสีเขียวให้เทรด buy ถ้าเส้นสีแดงให้เทรด sell ทีนี้การเทรดเนี่ยต้องเทรดตามเทรน ตามเทรนยังไงเพื่อนๆดูนะ มือใหม่ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเส้น 5 MA slope เส้น 5 อยู่ด้านบนเส้น MA slope เส้นฟ้าเส้นค่า 100 อันนี้ค่า 5 ถ้าอยู่ด้านบนเนี่ย buy อย่างเดียว ห้าม sell นะครับ sell ห้าม โอเคนะอันนี้คือเทรดตามเทรนถ้า sideway งดเทรด ถ้าเป็นเทรน sell ดูนะครับ เทรน sell เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เส้น MA slope เส้น 5 อยู่ด้านล่าง MA slope 500 อยู่ด้านบน โอเคไหมครับ อันนี้ให้ sell ห้าม buy อันนี้กฎระเบียบเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น sideway ในลักษณะนี้ งดเทรดเพราะระบบนี้ไม่เหมาะกับ sideway ยกเว้นว่าเป็นมือเก่าๆแล้ว นะครับเทรดใน sideway ได้แต่มือใหม่ไม่แนะนำเนาะ ทีนี้ด้านล่างไงดูยังไง ด้านล่างก็ดูแบบนี้นะครับ ด้านบนดูเทรนและด้านล่างดูตรงนี้ ตัวนี้เป็นเลเวล0โอเคไหมครับ อันนี้คือเลเวล0ถ้าเส้นกับแท่ง histogram นะครับ อยู่ด้านล่างให้ sell แต่ถ้าเมื่อเส้นพวกนี้ถ้ามันอยู่ด้านบน กับแท่ง histogram อยู่ด้านบนเน้น buy โอเคไหมครับ โอเคเนาะ อันนี้เข้าใจแล้วกฎการเทรด ทีนี้ ตัวด้านล่าง MACD นะครับ ตัว MACD ตัวนี้เนี่ยตั้งค่า Fast EMA 8 Slow EMA 17 Signal EMA 9 นะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนพวกสีต่างๆ เพื่อนๆจะตั้งตามใจเลย ผมเอา Dip DEA MACD พวกนี้ แล้วแต่เราจะเปลี่ยนสีขนาดได้ตามใจเลยนะครับ เราได้แล้วเนาะ indicator ทีนี้ ผมจะเทรด buy ให้ดู นะครับ buy ให้ดูยังไง หมายว่าการเข้า buy เนี่ยหนึ่ง เราต้องรู้ว่าเส้น MA slope เส้น 5 เนี่ยอยู่ด้านบนไหม MA 100 อยู่ด้านล่าง MA slope 100 อยู่ด้านล่าง เพราะเราได้อย่างเงี้ย สมมุติว่า เราไม่เห็นด้านนี้เลย โอเคไหมครับ ไม่เห็นเลยว่ามันเป็นยังไง ต้องขออภัยด้วย ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่เห็นด้านนี้เลย เนี่ยพวกเนี้ย เราเห็นแต่ลักษณะแบบนี้ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ถ้าเราไม่เห็นเลย เราเห็นแต่ลักษณะแบบเนี้ย เราจะทำยังไง สังเกตว่า MA slope เนี่ย เส้น 5 อยู่ด้านบน เส้น 100 อยู่ด้านล่าง เราควรเน้นอะไรครับ เน้น buy อย่างเดียว ถ้าเส้นสีแดง ไม่เข้า ถ้าเส้นสีเขียวเข้า โอเคไหม นะครับ ทีนี้ buy ยังไง เราดูด้านบน เห็นเส้น MA 100 ตรงนี้ไหมครับ เอาตรงนี้ออกแล้วกัน นะครับ เพื่อนๆเห็นเส้น MA 100 ตรงนี้ไหม เนี่ย มันทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับ พอราคาลงมาด้านนี้มาแตะ ตรงเส้น MA 100 ปุ๊บ นะครับ ถ้ามีแท่งเทียนแท่งใดแท่งหนึ่งกลับขึ้นไป นะครับ กลับขึ้นไป เดี๋ยวซูมเข้าไปนิดนึง ตรงไหนพอไปอ่ะตรงนี้เนาะเนี่ย เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนาะ เข้าตรงนี้ แท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยมันปิดอยู่เหนือเส้นอะไรครับ MA slope เส้นร้อย และมันอยู่พอดีตรงเส้นแนวรับเส้นร้อยเนี่ยพอดี นะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูจากเทรนเราจะเข้า buy แท่งนี้ โอเคไหมครับเพื่อนๆดูนะ ซูมใกล้ๆ เข้า buy แท่งนี้ โอเคไหมครับ เข้า buy แท่งนี้เพื่อนๆเห็นไหมแท่งนี้คืออะไรครับ แท่งนี้คือ bullish engulfing เพื่อนๆดูนะแท่งนี้คือ bullish engulfing นะครับ มันจะมีถ้าเพื่อนๆดูดีๆเนี่ยแต่ละการขึ้นเนี่ยมันจะมีหรือลงก็ตามมันจะมีแท่งเทียน ที่เป็นลักษณะบอกว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะลง นะครับตอนนี้นี่เราเทรด trend buy เราเห็นว่าแท่งนี้เป็น bullish engulfing นะครับแล้วก็มันอยู่ตรงเส้นแนวรับ MA 100พอดี ถ้ามือใหม่ยังไม่แน่ใจให้รอแท่งเทียนต่อมาจบก่อนคือแท่งนี้ นะครับจบก่อนคือแท่งนี้ พอเราเลือกได้แล้วเนี่ยมันจบแท่งนี้ใช่ไหมครับเราเลือกแท่งนี้ปุ๊บเรามาดูเส้น MA slope 5 มันก็เป็นสีเขียวพอดีแล้วแท่งเทียนตัวนี้ก็ยืนอยู่เหนือเส้น MA slope 5 พอดีเป๊ะเลย เราเลือกด้านบนเราจะเข้าตรงนี้ ถ้าตามเทรนด้านบนเราเลือกได้แล้วนะ stop loss ตรงนี้ SL ทีนี้พอด้านบนเสร็จเราอย่าเพิ่งเข้าเราเลือกด้านบนโซนด้านบนนี่แหละ เรามาดูด้านล่าง MACD MACD เนี่ยเรามาดูตรงไหนครับถ้าเราเลือกเข้าแท่งนี้ ด้านล่างมันจะตรงกับแท่งตรงนี้ histogram แท่งนี้ เราดูว่าเส้น signal ของ MACD มันตัดกันหรือยัง เห็นไหมครับ มันตัดกันโซนเนี่ยตัดกันตรงคู่อะไรครับ bullish engulfing พอดีเป๊ะเลย นะครับ และแท่งเทียนให้มันเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ มันจะ buy ได้ดี เพราะมันด้านล่างอะไรครับด้านล่างเนี่ยตัดกันตรงนี้ ถ้าเราเข้าแท่งนี้ SL ตรงนี้ ก็ถือว่าโดนประมาณแท่งนี้โอเคเงื่อนไขได้ทุกอย่าง ด้านล่างตัดกัน histogram อยู่เหนือเส้นศูนย์ไหมเหนือเส้นศูนย์คือแท่งนี้ โอเคไหมครับเพราะนั้นเราเข้าแท่งนี้ stop loss ตรงด้านล่าง เข้าไปเนี่ย พอเวลาเราจะออกเราไม่ได้เทรดยาวนะครับเราเน้นเทรดสั้น ออกแท่งไหนครับเราออกแท่งนี้ออกแท่งนี้เพราะอะไรครับ ราคาปิดของแท่งเทียนมันอยู่ต่ำกว่าเส้น MA slope แท่งนี้ใช่แล้ว นะครับแล้วพอมาดูด้านล่าง แท่งจากสีเขียวอ่อน กลายเป็นสีเขียวแก่ แล้วก็ปิดใต้เส้นสัญญาณสีฟ้านี้เรียบร้อย โอเคไหมครับแท่งนี้ แล้วแท่งต่อมาแท่งสีแดงปิดใต้เส้น MA 5 แล้วก็ histogram MACD ปิดใต้เส้นสีฟ้าเรียบร้อย ครับเพราะนั้นออกแท่งนี้ เข้าแท่งนี้ออกแท่งนี้ อันนี้ได้กี่จุดเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เข้าแท่งนี้ออกแท่งนี้ ได้ประมาณ 8,269 จุด นะครับ อันนี้คือเงื่อนไขการเทรด buy โอเคนะครับ เหมือนตัวนี้ เพื่อนๆเห็นไหม ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นแท่งเทียน กลับตัว ตัวนี้ก็เป็นแท่งเทียนกลับตัวเหมือนกัน ตัวนี้เป็น bullish engulfing นะครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าเป็นแท่งเทียนกลับตัว โอเคไหมครับ ถ้าเข้าก็เข้าแท่งนี้เลย เพราะว่าเส้นเป็นสีเขียวแล้ว มาดูด้านล่าง ด้านล่างเนี่ย histogram ตรงเนี้ยนะครับ มันตัดกันพอดีสัญญาณพอดีตรงนี้ โอเคไหมครับ แล้วแท่งสี เลือดหมูเนี่ย มันเป็นแท่ง sell แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นแท่งแดงเนี่ย หมายว่าแรง sell มันลด มันจะเริ่ม buy แล้ว นะครับ มันจะเริ่ม buy แล้ว แท่งเทียนมันก็ขึ้น เพราะนั้นมันตัดกับตรงนี้ เราสามารถเข้าตรงนี้ได้ เราออกตรงไหนครับ ออกตรงนี้ ปั๊บ มาดูแท่งเทียนด้านล่าง ปิดต่ำกว่าอะไร เส้นสีฟ้ากับเส้นสีเหลืองเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประมาณเท่านี้ อันนี้การเข้า buy เนาะ ทีนี้การเข้า sell เพื่อนๆมาดูนะ หาตรงตำแหน่ง sell ก่อน นะครับ คือบางทีการเทรดมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราหรอกนะครับ ตำแหน่ง sell อะตรงนี้เนาะ sell ก็คือหลักการง่ายๆ MA slope ค่า 5 อยู่ด้านล่าง MA slope 100 อยู่ด้านบน ทีนี้ พอเส้น MA 5 มันตัดเส้น M 100 ขึ้นมา MA 100 ขึ้นมา มันขึ้นไปแล้วมันก็ลงมา โอเคไหมครับ ถ้ามือใหม่เนี่ยผมแนะนำถ้ามันลงมาอย่าเพิ่งเข้าเนาะอย่าเพิ่งเข้าโซนนี้นะ ให้มัน retest เส้น นะครับ retest เส้นก่อน แล้วหาคู่แท่งเทียนกลับตัวแล้วเทรด sell ลงมา อ่ะตรงนี้เราจะดูยังไง อ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้มันลงมาแล้ว มันขึ้นไปปั๊บ มันจะลงมาตรงนี้เนี่ย หาอะไรครับ หาตรงแท่งเทียนกลับตัวคู่ไหนครับ คู่นี้ รูปแบบนี้เป็นรูปแบบแท่งเทียนกลับตัวเพื่อนเราย้อนไปดูนะ รูปแบบนี้ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่เป็นแบบนี้แท่งเทียนกลับตัวนะครับ ทีนี้ พอเราเห็นแท่งเทียนกลับตัวแล้ว ราคามันยังไม่ปิดใต้เส้น MA 5 ใช่ไหมครับ เรามาเจอแท่งไหน มาเจอแท่งนี้ เนี่ย ที่ปิดใต้เส้น MA 5 ก่อนหน้านั้นมี PA หรือ Price Action มาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเลือกโซนนี้เป็นโซน Entry SL อยู่ด้านบน นะครับ SL อยู่ด้านบนเสมอ แล้วมาดูด้านล่าง ถ้าเราจะเข้าแท่งเนี้ยด้านล่างเป็นอะไรครับ histogram เนี่ยมันอยู่ใต้เส้นศูนย์ไหมอยู่ใต้ แล้วแท่งนี้เป็นแท่งสีน้ำตาลพอดี แล้วก็ Signal Line ตัดกันพอดีเป๊ะตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เข้าได้ พอออกออกแท่งไหน ออกตรงแท่งนี้ มันปิดเหนือเส้น move slope MA slope เห็นไหมครับแท่งนี้ ปิดเหนือ MA slope แล้วก็ออกตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยพอมาดูด้านล่าง เห็นไหมครับ มันอยู่เหนือเส้น MA 0 level 0แล้ว จริงๆต้องออกแต่แท่งนี้มันขึ้นมาเหนือแล้ว แต่ถ้าจะให้ชัวร์เผื่อมันลงไปด้านล่าง ก็ดูแท่งถัดมาได้ นะครับ เพราะนั้น การเข้าแท่งนี้แล้วมาออกแท่งนี้ก็ได้นิดหน่อยประมาณ 6,800 จุด โอเคไหมครับ ทีนี้เรา run ถัดมา พอเราออกปุ๊บมันก็ขึ้นมา ขึ้นมา ทีนี้มันชนเส้น MA 100โซนนี้เห็นไหมครับ เส้น MA 100เราจะเทรด sell ลงมา เทรดสั้นเนาะ เอาอยัางไงนะครับ พอมาดู MACD ดูเลเวล0เห็นไหมครับ มันแท่งสีเขียวแท่งพวกนี้ histogram เนี่ยมันต่ำลงต่ำลงเห็นไหมครับ มันปักหัวลง แต่ด้านบนเนี่ยยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่ยังเป็น sideway ดู โอเคไหมครับ เพราะนั้น จุดแบบนี้ด้านล่างเนี่ย พี่นาว่าแรง buy มันหมดแล้ว นะครับ ถ้าจะเข้าเนี่ยหนึ่ง หาแท่งเทียนที่มันปิดใต้เส้น moving average 5 ก็คือแท่งนี้เริ่มแท่งนี้แล้ว แต่ปัญหาถ้าเริ่มแท่งนี้คือ histogram เนี่ยมันยังไม่ตัดเส้นสัญญาณสีฟ้าลงมา และสีเหลืองลงมา มันตัดแท่งไหนครับ ตัดแท่งสีฟ้าตรงแท่งนี้ เห็นไหมครับ ตรงแท่งนี้ ตรงแท่งนี้นะ ตรงแท่งนี้ แล้วก็เราจะเลือกได้ก็คือแท่งนี้ นะครับ เพราะนั้นเราเข้าแท่งนี้ได้ entry SL อยู่ด้านบน แล้วก็ moving เส้น signal มันตัด cross กันตรงนี้ นะครับ มัน cross กันตรงนี้ อันนี้ก็มีความเสี่ยงหน่อยว่ามันอาจจะมีการ rebound ขึ้นไป อันนี้มีการเสี่ยงเข้า เพราะว่าเงื่อนไขมันยังไม่ครบ คือมัน cross แท่งนี้ แต่ถ้าเราเข้าเนี่ย เวลาออกออกตรงไหน มาออกตรงแท่งนี้ นะครับ ออกตรงแท่งนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเข้าจากตรงนี้ออกแท่งนี้ก็ได้ประมาณ 9,000 กว่าจุด อันนี้คือวิธีการเข้านะครับสำหรับการ เทรดระบบนี้ นะครับ คือการใช้ระบบนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆนำไป backtest ให้ดีนะครับว่า เอ๊ะเราจะใช้ระบบนี้เนี่ยเราจะเข้ายังไงเกณฑ์ยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับ การเทรดถ้าให้ผลดีเนี่ยเทรดใน session หรือ ช่วงเวลา ที่มันตลาดมันเดินอะนะครับถ้าบ้านเราก็ประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไป ปกติผมก็เทรดทุ่มหนึ่งประมาณ3ถึง3ทุ่มนะครับพวกตลาดนิวยอร์กเปิด ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างลอนดอนกับนิวยอร์กประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ถึงประมาณ3ทุ่มผมก็เลิกเทรด ยังไงมือใหม่นำไปปรับใช้ดูนะครับระบบนี้ ผม ดูตัวนี้กันแล้วกัน เพื่อนๆดูนะ ที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ยดูนะ ตอนนี้มันเป็นอยู่เหนือ MA 100ใช่ไหมMA 5อยู่ใน MA 100เราเทรด buy ใช่ไหมครับ ถ้า sell มัน sell มาตรงนี้ ทีนี้ buy เราจะ buy ตรงไหน เราดูด้านบน แท่งเทียนกลับตัวคือแท่งไหนครับคู่นี้ ถ้าเป็น2แท่ง ถ้าเป็น3แท่งก็คือคู่นี้ โอเคไหมครับ3แท่งคือ3แท่งเนี่ย ถ้าเป็นคู่คือ คู่เนี้ย นะครับ น่าจะเป็นฮามาริถ้าผมจำไม่ผิด2แท่งเนี่ยนะครับ ทีนี้พอเราได้แท่งเทียนกลับตัวแล้ว เราดูเส้น MA 5โอเคเป็นสีเขียว เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างมันตัดกันตรงไหนครับตัดกันประมาณแท่งเนี้ย แท่งนี้ถ้ามันตัดกันเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณแท่งนี้เห็นไหมครับแท่งยาวๆ แต่ว่ามันอาจจะเข้าไม่ทัน นะครับเข้าไม่ทัน ทีนี้การเข้าเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่ ถ้าเข้าตุ้มแบบแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ถ้าเป็น trend buy ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ แต่ถ้าเข้าให้ดีเข้าแท่งเนี้ย นะครับแต่ก็ไปออกตรงประมาณแท่งเนี้ย แนวต้านอยู่ใกล้ๆเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นมือเก๋าหน่อย เข้าตรงนี้ ก็ไปออกโซนเดียวกันนี่แหละนะครับโซนนี้ เพราะนั้นถ้าเราเข้าตรงนี้ นะครับ ออกโซนเนี้ย ก็จะประมาณ10,000จุดประมาณเนี้ยทองมันวิ่งเยอะเนาะ มันก็เลยได้เยอะนะครับทีนี้ มาดู MACD ด้านล่างถ้าเราเข้าโซนนี้นะ เห็นว่าเข้าทำไมครับ แท่งเทียนเนี่ย แรง sell มันหดแล้วมันเหลือแต่แรง buy นะครับแรง sell เนี่ยทำไมมันหดเพื่อนๆดูตรงนี้ เห็นเส้นสีฟ้าไหม แท่ง histogram แท่งเนี่ย histogram เนี่ย มันปิดอยู่เหนือเส้นสีฟ้าเห็นไหม ก็คือแท่งเนี่ย เพราะนั้นเราจึงเข้า sell ได้ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะออกจากเทรดถ้ามันไม่ถึงตรงนี้ ตอนนี้มันเริ่มลงแล้ว ออกยังไง สังเกตว่าแท่ง MACD เนี่ยมันเป็น ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ถ้าแท่งเทียนตัวนี้ปิดนะครับ ต่ำกว่าเส้น MA แล้วมันเป็นสีแดง แล้วตัวนี้ต่ำกว่าเส้นสีฟ้าเราก็ออกตัวนี้เลย เข้าตัวนี้ก็ออกตรงนี้ ถ้าออกตัวนี้ได้ประมาณกี่จุด เพื่อนๆดูนะ ก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าจุด นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขการเข้าการออก ลองนำไปใช้กันดู ครับวันนี้ก็ดึกแล้วขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมในวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ